ชื่อกลุ่มวิสาหกิจชุมชน บ้านละครเป็นในนามของลำโพเบเกอรี่ มีสมาชิกทั้งหมด 17 คน
งบประมาณที่ผ่านมานะคะ 2563 ค่ะ มีกลุ่มสตรีค่ะที่สนใจจะมายื่นขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะจำนวน 22 โครงการนะคะ เป็นงบประมาณอยู่ที่ 3,300,000 กว่าบาทนะคะ ซึ่งจุดนี้ค่ะทำให้เห็นว่า กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีค่ะเป็นกองทุนที่สามารถช่วยเหลือสตรีในเรื่องอาชีพและรายได้ของเขาได้จริงๆนะคะ แล้วก็เป็นกองทุนที่มีดอกเบี้ยต่ำนะคะทำให้สตรีสามารถเข้าถึงได้ง่าย
แรกๆก็จะนั่งคุยกับ สมาชิกก่อน ว่าจะเอา เท่าไหร่จะกู้ไหมตกลงว่ากู้ก็จะมี5คนที่ลงชื่อ กู้ แล้วก็กู้ไป 200,000
อาชีพส่วนใหญ่ที่สตรีมาขอรับการสนับสนุนงบประมาณนะคะ จะเป็นอาชีพค้าขายค่ะ ร้านของชำนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับการบริการต่างๆนะคะ การตัดเย็บเสื้อผ้า เกณฑ์ในการพิจารณานะคะ แต่ละอำเภอจะคล้ายๆกันเนาะเพราะว่าแนวทางอะค่ะจะมาจากทางจังหวัดโดยตรงนะคะ อันดับแรกค่ะคือต้องเป็นสตรีที่รวมกลุ่มกันตั้งแต่ 3 คนถึง 5 คนขึ้นไปนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์เดียวกันก็คือในการขอรับการสนับสนุนงบประมาณนะคะเพื่อใช้ในการประกอบอาชีพนะคะ เบื้องต้นสามารถขอรับการสนับสนุนงบประมาณประเทศเงินทุนหมุนเวียนนะคะได้ไม่เกิน 200,000 บาทต่อกลุ่มค่ะ โดยระยะเวลาในการชำระคืนนะคะภายใน 2 ปีค่ะ ซึ่งในปัจจุบันค่ะอัตราดอกเบี้ยนะคะลดลงเหลืออยู่ที่ร้อยละ 0.1 หรือ 10 สตางค์ค่ะ
ครั้งแรกที่เขียนโครงการคือเขียนขอ เป็น วัสดุอุปกรณ์เข้าในที่ประชุม present โครงการ ก็ได้ผ่านดีใจมากค่ะ <laughs>
ข้อดีของ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ1ค่ะอันดับแรกค่ะเป็นกองทุน ดอกเขาเรียกว่าอะไรดอกเบี้ยต่ำนะคะเพราะว่าดอกเบี้ยน้อยจริงๆนะคะแล้วก็ระยะเวลาในการส่ง2 ปีค่ะ
ในกลุ่มก็มีกิจกรรม หลายอย่าง คือไปสอนให้กับกลุ่มอาชีพอื่น สอนให้กับโรงเรียนนักเรียน สอนให้นักเรียน ได้ไปออกบูธ ตามสถานที่ต่างๆด้วย
ขั้นตอนในการต่อยอดของกลุ่มขนมอบนะคะ ทางอำเภอจะดูเรื่องศักยภาพในการชำระคืนนะคะ เนื่องจากว่าทางกลุ่มอะค่ะขอรับการสนับสนุนงบประมาณมาแล้ว2ครั้งนะคะ ก็คือจัดอยู่ในประเภทของลูกหนี้ชั้นดีนะคะ ทางอำเภอค่ะก็จะเข้ามาตรวจสอบเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยค่ะว่าทางกลุ่มอะค่ะจะต่อยอดเพื่อจะเอาเงินส่วนนี้ไปทำในจุดไหนต่อค่ะ
อย่างขนมปังจะเป็นเนื้อนุ่ม นิ่มมาก แล้วก็มะพร้าวก็เป็นมะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวอ่อนน้ำหอมที่เราคัดมาอย่างดี จริงๆแล้วพอเขาดูรูปลักษณ์แล้วมันเหมือนกับ แพงเกินไปอันละ10 บาท พอลูกค้าได้ทานแล้วก็บอกอุ๊ย15 บาทก็ได้ อร่อยมาก
กองทุนส่วนนี้ค่ะมันเป็นการเหมือนกับสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับทุกท่านนะคะ เหมือนบางท่านอยู่ที่บ้านก็สามารถกู้เงินตรงนี้ค่ะมาประกอบกิจการค้าขายในบ้านก็ได้ตัดเย็บเสื้อผ้าก็ได้นะคะ ก็ยังไงก็อยากเชิญชวนให้ทุกท่านค่ะมาสมัครสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีกันค่ะ
ขอขอบคุณ เงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ให้เงินตัวนี้มา สำหรับสตรีทั่วประเทศก็ได้รับอย่างทั่วถึงก็ขอบคุณดีใจมากค่ะ
เคล็ดลับของการเป็น ลูกหนี้ที่ดีนะคะ ข้อแรกค่ะ1ชำระตรงเวลาค่ะ เหตุผลที่อยากให้ทุกท่านชำระตรงเวลาเนื่องจากว่าถ้าท่านผิดนัดชำระแค่ครั้งเดียวอะค่ะมันก็จะมีเบี้ยปรับดอกเบี้ยผิดนัดนะคะ อันที่2ค่ะ มันจะสร้างความเชื่อถือค่ะ ให้สำหรับตัวท่านเองเนาะแล้วก็ให้สำหรับบุคคลภายนอก ถ้าในกรณีที่ท่านชำระตรงและก็จบแล้ว1ครั้งใช่ไหมคะเวลาท่านมายื่นกู้ครั้งที่2อะค่ะจะเป็นการง่ายสำหรับการอนุมัติของคณะกรรมการนะคะ กองทุนนี้ค่ะเป็นการให้โอกาสนะคะกับสตรีทุกๆท่านนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านนะคะชำระ หนี้ให้ตรงเวลาเพื่อที่ว่าสตรีกลุ่มหลังอะค่ะเขาจะได้ใช้โอกาสเนี้ยค่ะในการที่จะยื่นโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณมาใช้ในการประกอบอาชีพและสร้างรายได้ให้ตนเองต่อไปค่ะ ในส่วนของคนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ ถ้าสมมุติทุกท่านสนใจที่จะเข้ามาอยู่ในจุดนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนของอำเภอทุกอำเภอได้นะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาและคำแนะนำในการเขียนโครงการให้กับสำหรับทุกๆท่านนะคะ ที่สนใจค่ะ